อืม อืม ขมจับฝนตก ขมจับฝนตก ฝนตกนี่ อาจจะเป็นเกี่ยวเพราะว่า ฝนตกนี่ อาจจะเป็นเกี่ยวเพราะว่า ไฟไหม้กองขี้เหงื่อบ่ฮู้จักเพราะว่า ไฟไหม้กองขี้เหงื่อบ่ฮู้จักพี่น้องความร้อนหรือควันหยังไปกดดันอากาศบ่เลยได้บ่ฮู้แต่ว่าตอนเนี้ย ฝนตก อากาศก็เย็นๆกลางสายฝนพี่น้องอยู่หน้าบ้าน เราอยู่หน้าบ้านกลางสายฝนโอ้เนาะสิเป็นไข้หรือบ่ <laughs> ตอนนี้ แสงบ่ได้พี่น้องแสงบ่ได้นะแสงมันสิเป็นเศร้าๆจังได๋บุเนาะ
분 신사 바 분신 사 바
ต้นไม้ สำบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวแก้วคุณโกทั้งช่อง Joykinju Channel และก็เพจ Joykinju อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องมื้อนี้ มาทักทายพี่ทักทายน้องกับวันฝนตกพี่น้องเนาะฝนตก มื้อนี้เป็นมื้อวันที่2กุมภาพันธ์เนาะปี2022แต่
ว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นหยังฝนคือตกพี่น้อง
ว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นหยังฝนคือตกพี่น้อง แปลกบ่หรือบ่แปลกอันนี้บ่ฮู้เนาะแต่ว่าบ่ฮู้เป็นหยังว่าฝนคือตกเนาะ ตอนนี้แก้วก็ได้ยืนอยู่ที่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง ฝนตก โอ้สีกล้องก็สิบ่ค่อยชัดพอปานใดพี่น้องเพราะว่า คือจั่งใดล่ะแสงมันบ่ได้เนาะ นี่นะ ฝนตก รอบบริเวณเรือนก็สิมีต้นไม้หลายพี่น้องต้นไม้หลายมีทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยเนาะดอกไม้สารพัดต้นไม้เลยหลายคักพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นดีเนาะ ฝนตกนี่ อาจจะเป็นเกี่ยวเพราะว่า ฝนตกนี่ อาจจะเป็นเกี่ยวเพราะว่า ไฟไหม้กองขี้เหงื่อบ่ฮู้จักเพราะว่า ไฟไหม้กองขี้เหงื่อบ่ฮู้จักพี่น้อง น่าจะแม่นเนาะ ฝนตกเป็นเพราะว่าไฟไหม้กองขี้เหงื่อ หรือเปล่าหรือแนวใดเนาะเป็นเพราะว่าไฟไหม้กองขี้เหงื่อแล้ว ความร้อนหรือควันหยังไปกดดันอากาศบ่เลยได้บ่ฮู้แต่ว่าตอนเนี้ย ฝนตก อากาศก็เย็นๆกลางสายฝนพี่น้องอยู่หน้าบ้าน เราอยู่หน้าบ้านกลางสายฝนโอ้เนาะสิเป็นไข้หรือบ่ <laughs> ตอนนี้ แสงบ่ได้พี่น้องแสงบ่ได้นะแสงมันสิเป็นเศร้าๆจังได๋บุเนาะ
분 신사 바 분신사 바
ต้นไม้ เนาะ โอ้ หน้าบ้านตอนนี้แก้วอยู่ในสวนเนาะตอนนี้สวนผักอยู่ในสวนก็เริ่มเบิดฤดูกาลแล้วเนาะทุกคนเริ่มเบิดฤดูกาลแล้วเริ่มแก่เริ่มตายไปตาม ตามฤดูกาลตามช่วงเวลาของมันเนาะ เดี๋ยวบ่าวแก้วสิหันกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ต้นกระเจี๊ยบที่แก้วปลูกไว้เนาะ ตอนนี้ก็ใหญ่ละ เป็นดอกเป็นหมาก เก็บไปกินหลายเทื่อแล้วพี่น้อง หมากเนาะ เก็บกินหลายเทื่อแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ต้นนี้ ว้าว แล้วก็เบิ่ง เนี่ย เก็บไปกินหลายเทื่อแล้ว อันนี้ผลของมัน ว้าว เป็นหมากแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ผักกาดที่บ่งไว้ กอก็ใหญ่ กอเริ่มแบบตายแน่ละพี่น้อง ใบมันเริ่มแก่ เริ่มเหี่ยว เริ่มแก่ตายแน่เนาะ และกะหล่ำ ตัวนี้นั้นผักกะหล่ำก็บ่เป็นหัวซ้ำพี่น้อง หรือบ่ทันได้เป็น หรือแนวใดบ่ฮู้เนาะ ส่วนหมากถั่ว หมากถั่วเก็บไปกินหลายรอบแล้วพี่น้อง หมากถั่วเป็นหมาก เก็บไปกินหลายเทื่อละ แต่สิลองชิมเบิ่ง หมากถั่วอีกรอบ กรอบๆ ถั่วกรอบๆ ขมแปก ตก ขมแปก ตก ถั่วสดๆ จากต้น กรอบ สด ปลอดสาร
โอเค
เป็ดสองตัว ตัวผู้ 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 สงสัยกล้องเป็ดจ้าจ้า น้ำ <laughs> บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาก็คือเห็นนี่เนาะ แห้ง แห้งแล้งเลย บ่มีเขียวเลยเนาะ ว้า เดี๋ยวเบิ่งกกบักหุ่งพี่น้อง ตอนนี้บักหุ่งตัวนี้เนาะ ตอนที่ถ่ายตอนนั้นเนาะ นี่นะ กะหมากก็เริ่มแก่ เริ่มแก่ เริ่มสิสุกแน่ละพี่น้องเนาะ เนี่ย เหลือบ่หลายหน่วย เหลือจักหน่วย หนึ่ง สอง สาม โอ้ เหลืออยู่เจ็ดหน่วยพี่น้อง โอ้
เหลืออยู่เจ็ดหน่วยพี่น้อง
เหลืออยู่เจ็ดหน่วย นี่นะ โอ้ มื้อนี้คือสิดีใจแฮง กกบักหุ่งคือสิดีใจ เพราะว่าได้ฝนตก <laughs> บรรยากาศอยู่หนอง ข้างเฮือนเนาะพี่น้อง ว้าว ตกแป๊บเดียวแดดออกละ แดดออกแล้วพี่น้อง แล้วได้นี่ ฝนตกแบบใดวะ ตกแล้วแดด หนาวพร้อม แล้วสิบ่เป็นไข้บ่ เอ้า สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง กะฝากพี่น้องไว้แต่ส่ำนี้เนาะ มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวแก้วนำเนาะ กะทักทายสั้นๆ สบายดี
โอเค
เบิ่ง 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 เบิ่งมัน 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 เบิ่งนะ เอ้า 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 เฮ้ย เหี้ย นี่ คึก ฝนตกคึก ฝนตกแล้วคึก ฝนตกแล้วคือพี่น้อง ซื้อหมูฝอย หมูฝอย